สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงแผนที่เกม minecraft นะครับ แผนที่เกม minecraft นะครับ ก่อนอื่นต้องมีนี่ครับ
ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี
โปรแกรมเนี้ย
ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้
เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับ เข้า
ขอเพียง แค่นั้น
Play Store ครับ ก็พิมพ์คำว่า MINENET
ทุกๆเกมเราอาจเคยพ่ายแพ้
เนี่ยนะ
ทุกๆคราวแม้ไม่เป็นอย่างหวัง
เริ่มเจอนะ
แต่วันนี้
เนี่ย
ไม่
ก็จะเจอนะ
เหมือนทุกวันทุกๆทีมันอาจเป็นที่ใครรู้ไว้เลยไม่ใช่ที่สุดท้าย
เนี่ยเจอนะ ก็เข้าไป กดติดตั้งฮะพอติดตั้งเสร็จก็เปิดฮะ
เธออย่างไรคงต้องวัดกัน
ก็
วินาทีที่เรา
โอครับ
ต้องไป
ก็เลื่อนลงมา
ให้ ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้
ไหนขอดูก่อน
ไม่มีคำว่าทำไม่ได้
เนี่ย
นาทีนี้ตรงนี้
ดาวน์โหลดเนี่ย นะอันนี้นะ
เป็นของเรา
กดเลย
มาทำวันนี้
กดเข้าไปละก็จะเป็นอย่างนี้รอสักครู่นะ รอสักครู่ฮะแป๊บนึงฮะสักครู่ฮะ กดดาวน์โหลดฮะ อุ้ย กดดาวน์โหลดตรงนี้ฮะ กดไปแล้วเริ่มต้นดาวน์โหลดละ ดาวน์โหลดนะท่านผู้ชม พอเสร็จแล้วก็กดเข้าไป ต้องใช้ BlockLauncher ด้วยนะครับ BlockLauncher ฮะ กด Import ฮะ มันก็จะนี่ให้เราฮะเสร็จแล้วพอกด Import เสร็จแล้วใช่ไหม ก็เข้าเลยวะ มา กด Import เสร็จแล้วขอนี้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนผมโทรมาไปมาวางก่อน มันก็จะเข้า minecraft ไปเรา รอคู่ฮะ โอ้ยอย่าพึ่งเด้ อ้าวเป็นไรกะ อ่ะครับ เข้ามาแล้วก็กดเข้าไปเลยฮะ พึ่งเด้ กดเข้าไป เนี่ยอันที่สองฮะเข้าไปอันที่สองครับ ก็ นะมันจะขึ้นไอ้นี่ให้เราใช่ไหมกดอันข้างบนนะแล้วก็กดอันข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ยปึกเข้าไป ไปแล้วออกเราสักครู่ กดออกฮะ ลองให้ต่อไหมครับ ก็มาดูนะครับ กดนิ้ว ลองเล่นดิ ว่าจะได้จริงไหม โทรมาอีกแล้ว อ่ะ เนี่ยแผนที่ขึ้นมาแล้ว เย้ แผนที่ขึ้นแล้วอ้าวไม่ภาพแดงอ่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย คืออย่าง อ้าวนี่ไงเจอแล้ว กำลังจะขวบ กินมากมากเกิน เนี่ยแผนที่จะออกมาแล้ว ก็เล่นได้ตามปกติเนี่ย มีแผนที่ด้วย แผนที่ที่ปรับได้นะฮะเดี๋ยวปรับให้ดูฮะกดคลิกกดค้างไว้อะ มันก็จะขึ้นให้ ถ้ากดอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย อันนี้จะเป็นพวกเนี้ยอันนี้ถ้ากดอันนี้ก็เป็นพวกมองเห็นใต้ดิน เดี๋ยวดูฮะมอง ข้างหมด มันเป็นสัญญาณเตือนว่าเราจะเจอ Wi-Fi จริงเอ้ย ผิดไม่ใช่ Wi-Fi ลาวา เฮ้ย ไกลวะ พอดีว่าแผนที่มันไม่ค่อยขึ้นเพราะว่ามันแหลกนะต้องขออภัยประทานโทษด้วยแล้วกันนะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ย้อนโหลดอะไรวะ นั่นอะไรไม่รู้อะหรือก็ ไม่รู้เหมือนไม่ทราบนะฮะ เอาเฮ้ยไม่ค้างครับ วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ